สวัสดีครับ วันนี้นะครับลุงช่างจะมาบอกเล่าเรื่องราวของการติดแอร์แต่บอกเอ๊ะทำไมติดแอร์ต้องมาเล่าอีกติดแอร์บ้านไม้ทำยังไงครับเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมถ้าเราจะติดแอร์บ้านที่ทำจากไม้เดี๋ยวตามมาดูว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่างที่ลุงช่างเกริ่นไปแล้วนะครับมีคนถามมาหลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีแล้วบ้างบ้านไม้มีครับยังมีบ้านไม้อยู่นะครับต่างจังหวัดเราก็เขายังรักษาบ้านของปู่ย่าตายายอยู่แต่ว่า กลับไปกักตัวที่บ้านน่ะหน้าร้อนด้วยก็อยากจะ renovate บ้านอยากจะห้องนอนห้องที่เป็นบ้านอยู่เดิมเนี่ยอยากจะติดแอร์ทำยังไงดีมันก็จะต้องมาดูก่อนครับโครงสร้างบ้านไม้เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วเอาแบบบ้านไม้แท้เลยนะพื้นปูด้วยไม้ฝาเนี่ยเป็นไม้แผ่นตีซ้อนเกล็ดนะเราเรียกตีซ้อนเกล็ดนะครับมีฝ้าหรือไม่มีฝ้าบางที่ก็ไม่มีฝ้าประตูหน้าต่างก็เป็นไม้เป็นไม้หมดเลยเอามาเริ่มเราถือว่าห้องนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้วเราจะมาดูกันว่าถ้าจะติดแอร์ต้องทำอะไรบ้างข้อแรกเอาพื้นก่อนนะครับพื้นไม้อย่างที่เรารู้ยังไงมันก็มีร่องถูกไหมครับร่องเขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกร่องกระดานอากาศมันต้อง leak แน่นอนและยิ่งแอร์เนี่ยเวลาลงมาปุ๊บมันจะลงต่ำมันหนักถูกไหมครับมันจะต่ำถ้าพื้น leak เนี่ยยังไงมันก็เอาไม่อยู่มันก็จะทำยังไงครับต้องปิดรูปิดร่องนั้นไงทีนี้วิธีปิดบางคนก็ถามผมจะเอาอะไรปิดข้างบนนี้ครับบางคนก็ตอบแทนลุงช่างมาเรียบร้อยแล้วเสื่อน้ำมันครับก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันจะดูแบบเอาดีกว่านั้นหน่อยแล้วกัน เราอยากได้พื้นไม้อยู่เหมือนเดิมอ่ะแหม feeling มันก็ดีออกพื้นไม้ขัดมันนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยากจะได้แบบนั้นแต่ทำยังไงที่จะกันแอร์ไม่ให้ลงปิดข้างบนไม่ได้ปิดข้างล่างครับนึกภาพออกไหมพื้นไม้คืออะไรต้องมีตรงถูกไหมครับตรงอ่ะไม้ตรงมีคานแล้วก็มีตรงเสร็จแล้วถึงจะเอาไม้กระดานวาง ก็ไปทำฝ้าข้างล่างเลยครับเอายิปซัมหรือแผ่นสมาร์ทบอร์ดยิงกับตรงข้างล่างเลยครับเมื่อปิดข้างบนไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้ gap ตรงระหว่างพื้นไม้กับฝ้าข้างล่างเนี่ย10 กว่าเซนเนี่ยเป็น dead zone เนี่ยไม่มีปัญหาแอร์ตกไปตรงนั้นก็ไม่ไปไหนก็ถือว่าพอมันเย็นก็เย็นเหมือนกันก็จบถือโอกาสตีฝ้าไปเลย ทีนี้ถ้าฝ้าข้างล่างเราก็เลือกได้จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดก็ได้ แผ่นยิปซัมก็ได้จบเลยเห็นไหมครับ ไม้ก็ยัง feeling เดิมมีร่องบ้างอะไรบ้างก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับมีถ้ากลัวว่าตอนถูพื้นแล้วน้ำจะลงไปถ้าเป็นยิปซัมอาจจะมีปัญหาก็เลือกเปลี่ยนเป็นเอาเป็นสมาร์ทบอร์ดนะจบไปละพื้นแก้ได้แล้วนะข้อแรกข้อที่2ผนัง ไม้ตีซ้อนเกล็ดเหมือนสนิทแต่มันไม่สนิทหรอกครับอากาศเนี่ยมันเขาเรียกมันแทรกมาได้อยู่แล้วระหว่างเกล็ดเนี่ยมัน leak หมดทั้งผืนแน่นอนแต่อันนี้ง่ายกว่าครับเนื่องจากประเภทนี้มันจะมีตัวเขาเรียกตัวตรงตั้งอยู่ถูกไหมครับมีโครงตั้งอยู่แล้วก็ไม้ก็มาตีเกล็ดนี้ง่ายเลยครับอันนี้ลุงช่างแนะนำยิปซัมเนี่ยจะเนียนกว่าเอายิปซัมตีเลยใช้ตรง ใช้ไม้โครงตัวเดิมนี่แหละไม่ต้องไปเสริมโครงนะครับอาจจะเสริมแค่นิดเดียวเอายิบซ้ำยิงเข้าไปเลยโอ้ฉาบยิบซ้ำทาสีเนี่ยเหมือนผนังก่ออิฐกริบเลยสวยทีนี้จะใช้สีอะไรก็ได้สวยมากผนังง่ายสุดละก็เหลือฝ้าถ้าเป็นมีฝ้าเดิมเป็นไม้ก็คล้ายๆเดิมครับยิงยิบซ้ำกรุขึ้นไปเพราะนั้นห้องนี้ก็ถูกกรุด้วยยิบซ้ำพอแต่งยิบซ้ำทาสีมาเนี่ยข้างในเนี่ยมันงามเลยสวยเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ save พลังงานด้วยตอนก่อนกรุแผ่นยิบซ้ำเอาฉนวนกันความร้อนแทรกไประหว่างโครงเนี่ยทั้งฝ้าแล้วก็ทั้งฝ้าทั้งพื้นแล้วก็ทั้งผนังได้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็เท่ากับเป็นห้องเย็นเลยนะครับมันเนี้ยจะลดเท่ากับที่คนถามว่าถ้าเกิดมันร้อนด้วยอยากจะลดเนี่ยก็ทำซะทีเดียวนะครับเอาพวกไมโครไฟเบอร์เนี่ยแทรกเข้าไปเลยได้ทั้งกันเสียงเพิ่มขึ้นได้ทั้งกันความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับทำทีเดียวจบเหลืออันสุดท้ายบางคนเนี่ยทำหมดทุกอย่างแล้วแต่ลืมข้อนี้นะครับถ้าหน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้หน้าต่างไม้เนี่ยมันมี leak มีร่องมีอะไรเยอะก็แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนได้ใช้ทำเป็นพวก UPVC หาซื้อชุด UPVC มาใส่เสริมวงกบนิดนึงงานเหล็กก็ได้เข้าไปเสริมวงกบแล้วก็เปลี่ยนบานเป็น UPVC แต่ถ้าไม่เปลี่ยนจะใช้บานไม้ต้องดูให้ดีนะครับอาจจะต้องเรียกช่างเข้ามาอย่าอุดร่องไม้ทำอะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยว่าปิดหน้าต่างแล้วแอร์ไม่ออกเหลืออันสุดท้ายคือเลือกตำแหน่งติดแอร์ให้ดีให้แข็งแรงนะครับเพราะโครงสร้างเราเป็นไม้แอร์ตัวในคงไม่เท่าไหร่สามารถจะเสริมโครงไม้โครงเหล็กอะไรต่างๆแล้วก็ยึดเข้ากับผนังได้แต่แอร์ตัวนอกให้ระวังนิดนึงเวลาถ้าจะไปเกาะกับข้างฝาบ้านที่เป็นไม้มันจะสั่นเวลามันทำงานพัดลมทำงานมันจะสั่นบ้านไม้มันจะสั่นกว่าบ้านปูนเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็คือเอาลงไปวางข้างล่างทำฐานปูนให้หน่อยแล้วก็เดินท่อเพิ่มอีกนิดเดียวอย่าไม่ค่อยแนะนำให้เกาะกับบ้านไม้นะครับตัว condensing unit เนี่ยเพราะเวลาทำงานเสียงและความสั่นมันจะเข้ามาในห้องค่อนข้างแน่นอนเอาลงแยกลงไปไว้ข้างล่างส่วนตัวแฟนคอยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับมันตัวทำงานแล้วมันจะเงียบๆก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรโอเคไหมครับสำหรับคำถามที่ถามมาเรื่องบ้านไม้จะทำยังไงก็คือหลักการง่ายๆมากครับกันความร้อนมันให้ได้อย่าให้มันลีกพูดง่ายๆ2ก็ติดตั้งก็ดูเรื่องความแข็งแรงก็มีแค่2ส่วนเหมือนที่ลุงช่างบอกเมื่อกี้นี้ไปเอาความรู้นี้ไปพัฒนาเอาไปใช้เราสามารถจะไปบอกช่างก่อนนะครับว่าเอ้ยเราต้องการแบบนั้นแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหาหลังจากติดตั้งนะครับเพราะถ้าเราไม่มีความรู้เลยหรือเราไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ปล่อยให้ช่างเขาทำเขาก็ทำแบบของเขาบ้านเราบางทีไม่ใช่บ้านเขานะครับก็ต้องเข้าใจแต่ถ้าเราสื่อสารกันเข้าใจก่อนว่าฉันต้องการทำแบบนี้ฉันทำแบบนี้ช่างก็ทำตามเราก็จบมันจะไม่มีประเด็นตามมาติดตามลุงช่างได้เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ